นี่คือหลอดเลือดเราเลือดจะวิ่งผ่านหลอดเลือดเราอย่างนี้ใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่เรากินพวกของหวานของมันของทอดกินเป็นประจำแล้วเกิดไขมันสะสมทำให้มันไปอุดตันตามผนังหลอดเลือดทำให้เส้นเลือดมันตีบลงตีบลงตีบลงเลือดก็เริ่มไหลเวียนไม่สะดวกก็จะกลายเป็นความดันสูงพอความดันมันสูงเนี่ยหัวใจบีบตัวแรงถ้าความดันสูงไปนานๆเดี๋ยวจะกลายเป็นภาวะหัวใจโตได้พอเป็นความดันเสร็จปุ๊บเจอคุณหมอคุณหมอก็จะให้ยามากินยาละลายไขมันละลายลิ่มเลือดคุณหมอให้ยามาปุ๊บขยายหลอดเลือดนะครับละลายส่วนต่างๆเพื่อเลือดมันไหลเวียนดีพอเลือดไหลเวียนดีเรากินยาเป็นนานๆเข้านานเข้าสามปีห้าปีสิบปีตับไตเราก็จะเริ่มทำงานหนักพอตับเริ่มทำงานหนักตับมีปัญหาตับเริ่มผลิตอินซูลินได้ไม่ดีอินซูลินทำหน้าที่ในการย่อยน้ำตาลในเลือดพออินซูลินย่อยน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่ค่อยผลิตแล้วน้ำตาลก็จะเกิดการสะสมพอน้ำตาลสะสมก็จะกลายเป็นเบาหวานพอกลายเป็นเบาหวานเสร็จปุ๊บเนี่ยเบาหวานจะทำให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยมันแตกง่ายความดันขึ้นปุ๊บดันทีนึงเส้นเลือดฝอยแตกไปทีนึงจะบอกว่าในหน่วยกรองไตของเราเนี่ยมีเส้นเลือดฝอยเนี่ยเป็นล้านๆเส้นเลยพอความดันอัดปุ๊บเป็นเบาหวานร่วมด้วยปุ๊บหน่วยกรองไตเส้นเลือดฝอยมันแตกเขาเลยเรียกว่าภาวะไตอักเสบเขาเรียกว่าโรคชุดโรคชุดเป็นโรคที่เข้ามาเป็นชุดๆเลยความดันเบาหวานหัวใจไตวายไขมันมาอุดตันที่หัวใจกลายเป็นโรคหัวใจอุดตันที่สมองนะครับเส้นเลือดสมองตีบแตกปุ๊บกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกเดินไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ถูกไหมครับตัวเนี้ยหนึ่งกล่องเนี่ยใช้อะโวคาโดประมาณยี่สิบลูกสกัดเพื่อให้ได้แคปซูลทั้งหมดสามสิบเม็ดมีน้ำมันถั่วดาวอินคาน้ำมันเมล็ดเจียน้ำมันงาม่อนน้ำมันกระเทียมน้ำมันเมล็ดองุ่นมียูบิวินอลดูดซึมเข้าเส้นเลือดหน้าที่มันคือล้างหลอดเลือดเขาเรียกว่ามาแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุต้นเหตุก็คือหลอดเลือดไม่สะอาดเพราะไขมันอุดตันหลอดเลือดพอเรามาล้างไขมันที่มันอุดตันมาล้างเสร็จปุ๊บจนหลอดเลือดมันสะอาดมันกว้างเลือดไหลเวียนดีเราก็สามารถถอยยาความดันถอยยานะครับต่างๆที่เรากินเป็นยาเคมีได้แล้วหลังจากนั้น แอล ดี แอล เราไตรกลีเซอไรด์เรา เอช ดี แอล เราอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้องแล้วเราก็สามารถหยุดยาได้นี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นการดูแลที่ต้นเหตุฉะนั้นความดันเบาหวานหัวใจไตวายก็จะไม่ตามมาถ้าเราแก้ต้นเหตุได้นี่แหละครับคือตัวน้ำมันอะโวคาโดตัวนี้นะครับหนึ่งกล่องเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสามกล่องประมาณ สามพัน กว่าบาทเนาะนะแต่วันนี้ใครกดที่ตะกร้าเนี่ยเราสามารถซื้อในราคาสามกล่องจากประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย เนี่ยเหลือประมาณเท่าไหร่ฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทเองถูกไหมนะครับใครอยากได้เนี่ยก็สามารถกดที่ตะกร้าดูได้เลยกินก่อนนอนสองเม็ดหรือจะก่อนนอนหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดก็ได้สองกล่องแรกกินวันละสองเม็ดส่วนกล่องที่สามกินวันละหนึ่งเม็ดกินครบสองเดือนไปตรวจเลือดเลยครับว่าผลตรวจเลือดเราเป็นยังไงบ้างเราอยากให้พี่ๆกินแบบวัดผลนะครับ